เป็นยังไงดูแลเห็นไหม
ฮะ ธรรมะดีไม่มีท้อโอ้โหพี่แอ้
คะ
คนมาพูดนี่อยู่เป็นที่รู้จักอยู่ในกลุ่มใช่ไหมฮะ
ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่าผ่านชีวิตซึ่งเจ็บปวดมาแต่ละครั้งและเขาก้าวข้าม ช่วงชีวิตที่เจ็บปวดเหล่านั้นได้อย่างไรก็ใช้ธรรมะหลักธรรม
คุณชวลินรัฐศักดิ์สิริก็เป็นสสราชบุรีนะ
รัฐศักดิ์สิริ ค่ะตอนนั้นมีข่าวดังมากเลยที่ว่าทำไมต้องไปขุดทองที่กาญจนบุรีอยู่เรื่อยเลย
ก็คือถ้ำลิเจียไง
ทำลิเจียแล้วมีทองจริงไหม
เมื่อก่อนก็ฉายาของท่านก็คือโกโบรินไงโกโบริน
เพราะ
ก็
โกโบริเขา
เออ
เกิดที่กาญจนบุรีนะเส้นทางสายรถไฟมรณะเนี่ยนะ
เออเออ เออ แต่เนื่องจากท่านชื่อชวลินก็เลยเขาเรียกโกโบริน
โกโบริน
ไปขุดทองอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ในถ้ำลิเจียเนี่ยนะ
ใช่
ท่านก็เลยถือโอกาสมาแถลงให้เข้าใจก่อนว่า
ท่านไม่ได้นึกอยู่ดีๆมาขุดนะ
มันมี มันมีมูลเหตุมีคนอะไรต่างเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ก็นี่ก็แล้วก็
ยอมถูกด่านะ
วัน นะ
ยอมถูกด่านะ
ใช่ไหมฮะ
หาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ขุดไปแล้วก็ไม่เจอสักทีอะไรตอน
เออ
ก็หมายเป็นข่าวเสอะกระเริกอย่างนั้นน่ะเทวดาที่ท่านคุ้มครองอยู่ท่านก็ไม่ให้ท่านจะบอกให้เฉพาะบุคคล
ใช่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  ใช่ อืม
นะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะอันนี้ก็ผ่านไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วท่านก็ก้าวข้ามมาได้
ครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยนะผมคิดว่าถ้าคนรุ่นเก่าอย่างผมอย่างหลายคนที่แบบมีอายุผ่านมาจุดหนึ่งจะต้องรู้จักดาราคนนี้
ค่ะ อ๋อดาราสาวคนนี้ใช่ไหม
โดยอย่างยิ่ง ผู้ชายที่จะชอบเป็นพิเศษ
อ๋อเหรอ
ก็คือคุณโขมพัฒน์อัธยา
เดี๋ยวนี้เป็นอาจารย์นะ
อ่า
แอลนี่มา สอนบรรยายเกี่ยวกับสายธรรมะเหมือนกันแต่ว่าธรร้มะที่มีพลัง
โอ
ใช้พลังมาช่วยในการปฏิบัติธรรมหรือช่วยในการรักษาพลังจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยแอล้มาศึกษาทางนี้นะคะ
โอ แต่เมื่อก่อนนี้ต้องถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของขอโทษนะเมื่อก่อนเขาเรียกดาวยั่ว
ดาวโป๊ะ
ก็นั่นแหละแต่เขาอย่าไปต้องใช้เขาเอาโป๊โป๊เนี่ยมันเป็นการแต่งกายยั่วนี่คือส่วนใหญ่ก็คือ
เล่นบทนี้
คือยั่วให้พระเอกตะบะแตกอะพูดง่ายๆในหนัง
ในทุก ในหนังนะ ในหนังในละคร
เออ
แล้วเธอก็เขียนหนังสือเล่มหนึ่งคือโป๊ไม่เปลือย
เออ
โป๊ไม่เปลือยเพราะว่าตอนนั้นคนวิพากษ์วิจารณ์กันเหลือเกินว่าเธอนี่แบบยอมใส่บางๆยอมอะไรเป็นคนแรก
เออ อืม
ของหนังเลยนะ
เออเออเออ
แล้วไม่ต้องใช้ตัวแทนเธอก็เลยมาเขียนหนังสือเรื่องโป๊ไม่เปลือยออกมา
โอ้
แล้วก็เป็นหนังสือขายดีมากเลยช่วงนั้น
ครับอืม
พูดง่ายๆว่าเพื่อจะบอก บรรยายความอึดอัดใจที่ต้องมาเล่นบทนี้อะไรต่ออะไรตอนหลังก็มีครอบครัวที่มี
เออ ใช่
ชีวิตปกติเงียบเรียบร้อยดีนะ
อ่า
แอลนี่ก็เป็นเพื่อนอยู่ในวงการกัน
แม่ชีสันสนีซึ่งตอนนั้นถือว่าไปออกรายการแรกๆเลยใช่ไหม
ค่ะแม่ชีเนี่ยยอมมาเลยพี่แอ้ จะให้ออกไปพูดอะไรยังไงบอกไม่ใช่ขา
โอ้
ขอให้เป็นเขาเรียกว่าวิทยาทาน
อืม
ในช่วงชีวิตของการที่จะต้องข้ามผ่านชีวิตที่มีอุปสรรคและปัญหา ในช่วงต่างๆนั้นน่ะใช้ธรรมะยังไงคะแม่ชีขาแล้วคุณแม่ก็เลยมาให้
เออ โอ้โห
มาพูดกับพี่แอ้เนี่ยเป็นรายการแรกนะ
โอ้โหนี่ต้องแล้วมาถึงวันนี้แม่ชีนี่คนทุกคนต้องรู้จักเลยนะ
แม่บอก โด่งดังมากในเรื่องหลักคิด
เออ
หลักปฏิบัติแล้วใช้ชีวิตแบบอยู่ในธรรมะ
แล้วก็มีการปฏิบัติธรรมถูกไหมฮะโอ้อันนี้สุดยอดนะ
ใช่ใช่
แล้วน้องหนึ่งนี่คือใคร
น้องหนึ่งนี่พี่ไปเจอตอนที่พี่ไปครั้งแรกจำได้ไหมพี่เคยไปสัมภาษณ์คุณที่ติดเอดส์อ่ะ
อ๋อ
คุณชะอ้อนเสือสุนนะคะที่ติดเอดส์ที่จุฬาจากนั้นก็เลยรู้เลยว่าเขามีคลินิกวันพุธ
อ่าอ่า อ่า อ่า
หรือคลินิกของ
นิรนาม
นิรนามค่ะคลินิกวันพุธ
อืมที่จุฬานะ
ใช่แล้วน้องหนึ่งเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในสายของผู้ที่ติดเชื้อ
เออ
แล้วเป็นลูกของคนดังนะ
อ่า
แต่ไม่ขอออกเอ่ยชื่อเพราะว่าคุณพ่อตัดออกจากครอบครัวเลย
เออ
เพราะว่าติดเอดส์รุ่นแรกๆนี่เป็นที่น่ารังเกียจมากน้องหนึ่งก็มาร่วมกับอาจารย์หมอคลินิกวันพุธที่จุฬาทำกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นคลินิกนิรนามสำหรับเป็นที่ปรึกษาหรือช่วยเหลือผู้ที่ติดเอดส์แล้วก็ครอบครัวที่อยากอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับสมาชิกในครอบครัว
อ่า อืม ครับ
จนกระทั่งพี่ต้องมาพิสูจน์ว่า เอดส์ไม่ใช่เชื้อที่มันกระโดดติดกันได้
ใช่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 อยู่ร่วมกันได้อ่าใช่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 
มันต้องร่วมเลือด ร่วมเชื้อ ร่วมของเหลวสารคัดหลั่งร่วมกัน
เออ อืมอืม
ถ้าไม่ร่วมสิ่งเหล่านี้เราอยู่ด้วยกันได้กินข้าวช้อนเดียวกัน
อ่า ใช่
กินข้าวช้อนกลางเดียวกัน
ก็ยังไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร
แล้วอีกคนหนึ่งคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวลาเล่าถึงเรื่องของมรสุมในครอบครัวเหมือนกันถูกไหม
แล้วธุรกิจที่ทำให้
ใช่เรื่องจันทร์ศรีชวลาเกือบไม่รอดนะถูกไหม
เกิด เกือบไม่รอดตอนนั้นอะไรนะ
ถูกไหม
ของคุณสุขเทพนี่
ก็ไทยประสิทธิ์
ไทยประสิทธิ์
อ่า
ประสิทธิ์ช่วยด้วยที่ประสิทธิ์กำลังจะตก
เออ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 
ที่คนกำลังจะตกเขาแล้วบอกประสิทธิ์ช่วยด้วยอะไรต่ออะไรเนี่ยปีนเขาขึ้นมาได้
แล้วคุณสุขเทพเลยเล่าบอกว่าต้องขายสมบัติขายอะไรต่างๆมาช่วยลูกค้าก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่อันนี้
อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบ
ค่ะเห็นไหมแล้วก็ผ่านช่วงชีวิตเหล่านั้นมาได้ยังไง
ก็มันต้องมีเขาเรียกอะไรต้องมีจิตใจถูกไหมทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีธรรมะไง
ต้องมีศรัทธาในความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือถ้าทำดีแล้วไม่มีท้อเนี่ยทำต่อไป
ต้องมีศรัทธา เออ
จงมั่นใจในความดีของคนดีนี่ก็คือหลักคิด ตามพุทธศาสนานั่นเอง
แล้วฟังดูนะฮะเรื่องราวเนี้ยมันเป็นคลิปที่แบบหลายปีผ่านมาแล้วถูกไหม
โอ
มาถึงวันนี้
้เกือบ 30 ปีอะ
ถูกไหมไอ้สิ่งที่เราพูดถึงกันเนี่ย ถามว่าโรคเอดส์ยังอยู่ไหมทุกวันนี้
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ค่อยได้พูดถึงกันถูกไหมฮะเพราะเหตุผลก็เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเข้าใจละวันนี้ทุกคนเราอยู่ร่วมกับเอดส์ต่างๆพวกนี้ได้ถูกไหมฮะมาถึงวันนี้ก็คนเข้าใจแล้วแล้วก็เราก็ต้องระมัดระวังแต่บางคนก็ชอบมีความเข้าใจว่าเป็นเอดส์ก็เหมือนเป็นเหมือนออกหัดนะ
อือฮึ อือฮึ ใช่ อ้าวเป็นงั้นไปแล้วเหรอ
เพราะออกหัดออกหนเดียวก็ไม่เป็นอีกแล้วเป็นเอดส์ก็เป็นหนเดียวไม่เป็นอีกแล้วถูกไหมครับ
เพราะมันตาย
แต่วันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้รักษาหายอยู่กันยาวยืดยาวหลายครอบครัว
วันนี้ไม่ใช่แล้วรักษาอยู่กันแล้วถูกไหมฮะวันนี้มันอยู่ได้แล้วมันไม่ได้นั่นเลยถูกไหมฮะ
อาจารย์ขาสมัยก่อนเนี่ยรายการเราถูกห้ามนะ
อืม
ช่วงท้ายพี่จะมีข้อคิดก่อนจาก
เออ
ว่าการอยู่กับคน ร่วมกับผู้ติดเอดส์หรือสมาชิกในครอบครัวเป็นเอดส์แล้วน่ากลัวขนาดไหนอย่างไรหรือไม่มีการป้องกันยังไง
เออ
ถูกเซ็นเซอร์ค่ะ
เอาเหรอ
ถูกเซ็นเซอร์ค่ะโดยผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้
ไม่ให้ออกอากาศ คลิป ข้อคิดก่อนจากท้ายรายการ1นาที2นาทีเพราะเหตุว่าให้เหตุผลมันนะคะว่าจะกระเทือนการท่องเที่ยว
อ่า โอ
จะทำให้คนเกิดกลัวว่าเมืองไทยมีแล้วเหรออะไรนะไม่ให้พูดแล้วจากนั้นที่เราไม่พูดเราไม่นำเสนอเราไม่ชี้แนะวิธีการป้องกันการอยู่ร่วมกันด้วยดีได้เนี่ยปรากฏว่าเอดส์เนี่ย
้
double จาก1เป็น
โอ
10จาก10เป็น้พันจากพันเป็นแสน
เออ
เห็นไหม นี่ไง
คือข้อคิดของนี้ก็คือว่าคนเราถ้ามีธรรมะสักอย่างเนี่ยนะมันก็ไม่มีคำว่าท้อถูกไหมฮะแต่บางคนบอกว่าทำดีอะไรเมื่อก่อนมันมีคำกล่าวแล้วทำดีได้ดี
ค่ะ ค่ะ มีที่ไหน
<laughs> ทำดี ทำดีได้ดีมีที่ไหนใช่ไหมบางคนก็ท้อใจซะก่อนแล้ว
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ใช่ไหม คือมันทำไปแล้วมันก็ไม่เห็นได้ดีไม่อะไรต่างๆใช่ไหมทำชั่วมาแล้วกัน
อือฮึอือฮึ
แล้วการคิดว่าทำชั่วมันจะได้ดีได้ไง
อือฮึ อือฮึ
ในขณะที่ทำดียังไม่ได้ดีเนี่ยนะถูกไหมฮะ
อ้าวเหรอ
อ้าวใช่ดิ
โอ้
ถูกไหมฮะ
แต่พี่ไม่เชื่ออย่างนั้นนะเออ
เออเหรอ แต่ว่าบางคนมันก็เราก็เห็นอยู่ชัดๆว่ามันชั่วนะ
เอ้ย
แต่ทำไมเขาถึงได้ดีมานะ
โอ้โห
ใช่ไหม
อาจารย์
ฮะ
เน้นคำนี้ชัดมากเลยเหมือนที่แม่ชีพูดในรายการเห็นไหม
ใช่ไหม
ข้อเดียวเท่านั้นคืออย่าชั่ว
เออหยุด
โอ้โหหยุดชั่ว
ให้หยุด แต่มันหยุดชั่วคราวไงส่วนใหญ่อะ
อ๋อมันเป็นชั่วครั้งชั่วคราวไปใช่ไหมชั่วคืน
มันหยุดชั่ว <laughs> ใช่ไหมหยุดชั่วคราวหยุดชั่วคืน
อุ้ยแม่ชีสวยมากเลยนะตอนนั้นเนี่ย
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวพอได้จังหวะก็กลับมาอีกแล้วถูกไหม
ยังอ้อ เออเฮ้อใช่
เออใช่ไหม
จริงๆมันต้องหยุดชั่วค่ะ
อืม
หยุดชั่วคือชั่วตั้งแต่วิธีคิด
อืม
วิธีพูดและวิธีทำ
เออ หยุดเลยต้องหยุดเลย
ต้องหยุดค่ะอาจารย์ คุณแม่ชีเนี่ยออกมาให้คำนี้ชัดเจนมากเป็นคาถาที่จะทำให้เราทำดีต่อไปทำดีแล้วอย่าท้อ
เออใช่ไหม
ทำต่อไป
ถือว่ามาถึงวันนี้ปั๊บเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าต้องรณรงค์กันแล้ว
ว่า
เอ้านี่ไงบางทีเนี่ยเราจะมีหมู่บ้านศีลห้าหมู่บ้านอะไรจะบางทีมันเป็นการทำแค่เป็นกิจกรรม
โรงเรียนพุทธวิถี
เออ
เรามีหมดสารพัด
แต่ทั้งหมดมันอยู่ที่ใจหมดเลย ใช่ไหมฮะ แล้ว
พี่อยากจะใช้คำว่าจิตตั้งต้นดีไหม
ถูกต้องได้
เห็นไหมเราใส่
อ่า
mindset เป็นว่าจิตตั้งต้นเลยดีไหม
ใช่เลยใช่เลย
ว่าเราจะต้องเป็น ทำดีแล้วไม่ท้อทำดีตามวิถีของศีลห้าพื้นฐานซึ่งเป็น
ใช่ ใช่
ปกติของความเป็นคนต้องทำอย่างนั้น
หลายคนชอบคิดว่าการทำดีเหมือนการลงทุน
อ้าวเหรอ
อ้าวมันต้องได้คืนทุนในเร็วไงตอบแทนทันที่ถูกไหมฮะ
อุ้ยไม่ใช ไม่ใช่
ต้องได้ผลตอบแทนว่าโอ้ที่ทำดีมันต้องเยอะแยะไม่เห็นจะได้อะไรมาเลย
อ๋อทำดีต้องเห็นผลออกมาเดี๋ยวนั้นหรือเงี้ยเหรอ
แล้วปรากฏเราไปเจอตัวอย่างไอ้คนที่มันทำไม่ดีอ่ะมันจะทั้ง
แล้วมันได้ดีมันได้ผล
โอ้แล้วมันได้ตำแหน่งมันได้อะไรต่างๆมันแถมันหลบไปเรื่อยไหม
โอ้โห
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะมีหลักฐานข้อมูลชัดๆมันก็ดินดันทุลังไปเป็นแป้งเป็นอะไรไปเนี่ยนะสมมติเนี่ยนะ
เออเนี่ยอันเนี้ย
แล้วทำไมมันได้อ่ะ
มันเป็นเรื่องน่าอดสู
ใช่ไหม
น่าอดสูน่าอาย
แล้วเนี่ยคุณชวลินอยู่ราชบุรีก็เรื่องถ้ำลิเจีย
ค่ะ
แต่วันนี้ก็ราชบุรีอีกเหมือนกันอีกอะแต่ว่าที่เธอต้องเยอะแยะมากมาย
เอาคืนเข้าไป
ก็ไม่รู้แหละเนี่ยอย่างเงี้ย
เล่นซ่อนหาป่าสงวน
แล้วทำไมเขาอยู่ได้อย่างเงี้ยมันก็เลย
มันก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมแล้วมันทำให้ไม่มั่นใจว่าตกลงทำดีแล้วได้ดีจริงหรือเปล่า แต่ขอเลยค่ะตามหลักธรรมแล้วทำดีแล้วดีแน่นอนค่ะอย่างน้อยเริ่มต้นจากผู้ทำดีแน่นอนที่วิธีคิดวิธีพูดวิธีทำแล้วจะได้เป็นกำลังใจของตัวเองต่อไปอย่าไปมองคนอื่น
ตรงนี้สำคัญ เดี๋ยวพอช่วงหลังมีพี่มีเรื่องอะไรมาคุยนะ
อย่างนี้ต้องคุย